ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้า นายพินิจนันท์ ชลเทพ ข้าราชการครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านนาคอมนาดอกไม้ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นายพินิจนันท์ ชลเทพ เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สิบสอง บ้านไสทอง ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยพิทยาบัณฑิต จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการทำงาน ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่โพชัย อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภาระงานที่รับมอบหมาย มีหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน การบริหารสังคมด้านวิชาการ และด้านวิชาชีพ และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์สำหรับเด็กปฐมวัย และ ประถมศึกษา สอง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท สาม โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน สี่ โครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพสำหรับเด็กปฐมวัยและนักเรียนชั้นประถมศึกษา ห้า โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ หก โครงการส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีมสำหรับเด็กปฐมวัยและประถมศึกษา เจ็ด โครงการลูกเสือเนตรนารี แปด โครงการสานฝันปั้นดาวเป็นโครงการประกวดร้องเพลง เก้า เจ้าหน้าที่พัสดุ และ สิบ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป การปฏิบัติตน ข้าพเจ้า นายพินิจนันท์ ชลเทพ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง รับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ละทิ้งราชการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับงานราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รักการปฏิบัติหน้าที่การสอนและหน้าที่ต่างๆ เช่น การนำนักเรียนเข้าร่วมและเป็นกรรมการตัดสินต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานของทางราชการบรรลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในระบอบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล สามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมได้ดี มีส่วนร่วมในการอ่าน รักความเป็นไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับบุคคลในแวดวงของตนและชุมชน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้านายพินิจนันท์ ชลเทพ เข้าร่วมการอบรมสัมมนาความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอยู่สม่ำเสมอ เช่น เข้าร่วมการอบรมสัมมนาต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ สามารถทำงานได้ภายใต้สภาวะความกดดัน และมีความอดทน เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด เพื่อให้สามารถควบคุมอารมณ์ และสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้ในทุกสถานการณ์ ด้านการสร้างแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ มุ่งมั่นในการทำงานอย่างอุตสาหะ ไม่ทิ้งงานในหน้าที่ที่รับมอบหมาย ปฏิบัติตามแผนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้า นายพินิจนันท์ ชลเทพ พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่สม่ำเสมอ โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พร้อมทั้งปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้บุคลิกภาพ เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู โดยแต่งกายสะอาดสะอ้าน ถูกต้องสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ การปรับตัว ดำรงชีวิตด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และสำรวมอยู่เสมอ มีกิริยามารยาท การแสดงออกทางกาย วาจาที่สุภาพ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู นักเรียน ผู้ปกครอง เป็นต้น การดำรงชีวิตที่เหมาะสม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ เช่น เคารพสิทธิเสรีภาพ และยึดถือผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม การปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า นายพินิจนันท์ ชลเทพ มีความอุตสาหะ อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชา ที่ทำการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้จากสถานศึกษา มีการจัดทำสื่อการเรีย ยนรู้ที่หลากหลาย เช่น ช่อง YouTube เพื่อการเรียนการสอนเว็บไซต์ Google เพื่อการเรียนการสอน โดยมุ่งให้ผู้เรียนให้มีความโดดเด่น มีความรู้ ความสามารถเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมระหว่างผู้เรียน ร่วมสร้างค่านิยมที่ดีงาม ความภูมิใจในการเป็นคนไทย ให้แก่ผู้เรียน และนอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการสอนแล้ว ยังให้การร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษา และกิจกรรมของชุมชนที่จัดขึ้น โดยนำองค์ความรู้และประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงานต่อไป ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งให้เกิดผลดีต่อทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ